ในเกม Ragnarok เนี่ยมีธาตุเยอะแยะมากมายนะครับดินน้ำลมไฟการที่เราจะทำให้ damage เราสูงที่สุดเราต้องโจมตีให้ชนะธาตุด้วยนะฮะแต่สำหรับนักธนูแล้วเนี่ยมีธนูธาตุครับแต่การที่เราจะ boost damage เนี่ยผมคิดว่าเราใช้ธนูโอริแล้วเราก็กินใบธาตุได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะไปลงดันทดสอบจิตใจตัวเอง
สองแสนซื้อใบธาตุนะพอไหมกลัวแบบจริงๆปั๊บใบธาตุแม่งใบธาตุแม่งหมดอ่ะ โอ้มันมีเจ้าเดียวขายเหรอที่มันคุมตลาดปะเนี่ย เดี๋ยวลองดูเจ้าอื่นก่อนดิ น่าจะขายข้างล่างแล้วเปล่าหาอีลีก่อน
และถ้าใครสังเกตดีๆตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ Ragnarok Landverse อัปเดตภาษาไทยมาแล้วด้วยครับผมบอกได้ว่าโข่งกันมัน
ร้านคนไทยว่ะเนี่ยอีลี ห้าเค ใบธาตุเฮ้ยคนไทยสนับสนุนของไทยดิวะเนี่ยอีลีเนี่ย
ผมมารอช้านะครับซื้อใบธาตุมาอย่างละห้าอัน
พอป่าวะอย่างละห้าเอ้าเฮียกูไปดึงไฟมาอีกสิบ หายแล้ว บานปลายนะแบบนี้
และนี่ก็เป็นการใช้ใบธาตุของผมตั้งแต่ผมเล่นแล็กมาเลยนะครับปกติเนี่ยไม่เคยใช้เลย
ของ เอ ที เค เจ้านี้ดิ เนี่ยนุ้งอาร์มเนี่ย มันอยู่กี่นาทีอ่ะ โอ้โหหนึ่งนาที
ผมบอกเลยว่าไอ้กล่อง Attack นี่โคตรเปลืองเลยครับผมแม่งอยู่ได้แค่หนึ่งนาที Attack บวกยี่สิบ
เอามาสิบกล่องไป จี แปด Enter ไปลุย
ผมคิดว่าผมจะใช้กล่อง Attack ชั้นหลังๆครับเพราะชั้นแรกๆเนี่ยมันเป็นพวก mini boss แล้วก็บอสกากๆธรรมดาผมว่ายิงแป๊บๆมันก็ตายแล้วซึ่งดันที่ผมลงเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าสิบตัว
แต่มันไม่ชินจริงนะเนี่ยพอเปลี่ยนจากธนูเป็นใบธาตุอะรู้สึกแบบงงๆว่ะ ดันนี้มันเหมือนดันทดสอบตัวเองไงทดสอบแบบทดสอบใจตัวเองอะ ดันปลดปล่อยสวัสดิกะว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน กับโลกภายนอก
ดันนี้ถ้าเราลงได้อันดับ หนึ่งถึงสามนะครับเราจะได้แหวนตีบอสบวก all stat บวก attack เยอะมากซึ่งภายในดันเนี่ยบอสมันไม่ใช้ skill ฮะแล้วก็อ่อนลงครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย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  เกือบนะมายาเกือบ apologize หนึ่งศูนย์ละ ดีนะผมมีบทเรียนไง ผมเคยผ่านมาก่อนแล้ว มึงก็ได้แค่ตอนกูเป็นเด็กว่าวะไอ้มายา
แต่บางตัวเนี่ยมันก็จะมีลูกน้องครับซึ่งลูกน้องแหละตัวอันตรายเลยและผมรู้สึกว่าตอนนี้บาดผมหลบไม่ค่อยได้ด้วย
ผมว่าบาทผมไม่ค่อยดีแล้วไอ้เหี้ยตัวยังเป็นเด็กอะ โดนตีแรงเกินว่ะ นี่ตอมมี่ตอมมี่กดดิน เนี่ยเนี่ยที่นี่จะตีผมโดนทุกดอกแล้ว เชี่ยเฮียไม่ดีแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วว่าบาดผมเนี่ยมันจะยืนไม่ไหวครับหลบไม่พ้น
เจ็ดแม่ตอมมี่ซัดกูแตกไปหนึ่งศูนย์ไอ้เฮีย
และยาที่ผมเตรียมมาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ใช้ด้วยครับเพราะว่ามันฟอสทีหนึ่งแล้วมันตบผมแตกเลย
ขอร้องพี่ตอมมี่ เย็ด แหม เฮ้ย เฮียผมต้องเด้งจริงเหรอวะช้าแล้วเฮียนี่ช้าแล้วเฮียตอมมี่มึงทำให้กูดูแย่มาก ขอร้องตอมมี่เฮีย เชื่อผมว่าบาทผมไม่เหมาะไม่เหมาะกับการที่ต้องมาแบบผจญภัยโลกภายนอกวะมันยังยังตัวมันยังเล็กเกินไปวะ เฮียเลย
ผมจะออกเนี่ยก็กระไรอยู่ครับเพราะว่าผมขี้เกียจมาแล้วครับมันเปลืองปั๊มมากๆเลยผมก็เลยเด้งสู้แล้วก็ยิงสู้มันไปเลย
เชี่ยไม่ตีผมโดนทุกดอกอ่ะไอ้เหี้ยใจเย็นครับพี่ พี่ผมว่าทดสอบตัวเองครับพี่ผมแค่มาทดสอบตัวเองพี่กูกดไปท่าไม่ติดวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยขนลุกเลยว่ะทุกคน ขอร้องเถอะ อุ้ยไอ้ชิ้นนี้แม่งใส่ คาถามนตรากูอีกเปลี่ยนมุมกลับปรับมุมมองอ๋อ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 เบิร์นไม่ได้อีก เย้ กูเบิร์นมันไม่โดนมันทำอะไรวะ กูกูโดนคาถา นารูโตะไอ้เหี้ยนารูโตะ มันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ผมโดนสตอมมี่ไปเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าสติสตังค์ผมเริ่มหลุดและผมพลาดที่ไม่ได้เอายาเขียวมาด้วยครับปกติไม่ไม่เคยโดนบาโฟทำกับหัวและทีนี้ผมจะชนแก้วมาโคผมลั่นอีก
โอ้โหเย็ดแม่ สัตว์เอ้ยชนเป็นแบบเด็กดิ้งเลยเหี้ยโอ้โหเครียดเลยว่ะตัดเมื่อกี้ รู้สึกหนักๆไงไม่รู้ว่ะพอเป็นบาทอะ คือมันเป็นแดนมันรู้สึกคนละภาพเลยว่ะพอเป็นบาทแล้วแบบ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาการไม่ค่อยดีน่าเป็นห่วงอยู่
ผมรู้สึกว่าผมพลาดหลายจุดมากเลยครับวันนี้แต่ผมก็ยิงต่อไปยิงไปข้างหน้าและตอนนี้รู้สึกว่าผมมาไกลมากๆเลยฮะและมาถึงชั้นนี้ผมก็สัมผัสได้ว่าผมก็เริ่มเจ็บหนักแล้ว
โอ้โหโหไอ้ที่นี่ก็เอาเหมือนกันนะพี่ พี่ครับ พี่ก็เอาเหมือนกันเหรอพี่ระหว่างไว้กับมึงอะไรจะตายก่อนกัน ขอตอบเลยกู กูตายก่อนเปิดจดหมายแบบดูเผื่อมียาเหลือ
ผมเตรียมมาสี่ร้อยเนี่ยไม่พอครับผมเลยบอกว่าคุณดูครับใครว่างช่วยส่งมาหน่อย
โหนี่ไงขอบคุณมากเลยครับน้ำใจคนไทยคนไทยไม่ทิ้งกันหนึ่งร้อยขวด ว่าไอ้เช่นนี้น่าจะประมาณสักสี่ร้อยขวด <laughs> วัดเลย วัดสุด แบบไม่เปิดจดหมาย เออ ขอบคุณครับพี่พี่ๆทุกคนส่งกำลังใจมาไม่ว่าจะมาจากภาคไหนผมจะไม่ลืมบุญคุณ
ตอนนี้ผมถึงชั้นที่สี่สิบแล้วก็เดี๋ยวเวลาอีกห้านาที
สองนิ้วปั๊มสองเท้าก้าวเข้ามา สี่สิบสอง ดาร์กลอด
อ้าวใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยก็ฝากด้วยเอ้ยอย่าเพิ่งเนี่ยจะกดกอข้ามอีกแล้วเนี่ยฝากกดติดตามหน่อยครับตอนนี้ช่องของผมจะถึง สี่แสน sub แล้วนะใครกันจะเป็นคนที่ สี่แสน นะครับหรือใครอยากจะสมัครสมาชิกก็สมัครได้ครับเพราะเร็วๆนี้เนี่ยผมอาจจะมาได้ที่ YouTube ด้วยนะมียศก่อนเทก่อนเอางี้ดีกว่าหรือใครอยากจะดูช่องไฮไลท์เกมลัดเนี่ยไปดูช่องสองก็ได้กดกันแล้วใช่ไหมฮะไปดูกันต่อเลย
สบายๆไปกับบรรยากาศแล้วครับตอนนี้ แต่น่าจะไปจบที่ฮาติ หรือไม่ก็อ่ากลางขาผมไม่น่าไหวว่ะมันน่าจะตบผมแบบเหมือนกับไปสตอมมี่อ่ะ
ผมคิดว่าผมอาจจะโดนตบตายในชั้นต่อไปครับชั้นที่เจอกังขานี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเล่นทันหรือเล่นแดนเนี่ยผมก็โดนตบหนักมาก
ปึ๊บ มือหูตาต้องไว ขออนุญาตสุ่มไปที่ซูไซ ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โหเจ็ดแม่เซิร์ฟกะ ยาแม่งผสมพยาบาลช้าจัด วัดสุทธิธาราม ปั้มเลยเบปีขึ้นที่หัว
ผมมาถึงชั้น สี่สิบสี่ ชั้นที่แดนผมเคยมาอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าบาทผมเนี่ยทำทรงดีๆก็ไม่แย่นะครับแต่มันไปแย่ตอนที่มันโดนตบตาย
เฮ้ยผมว่าไหวอยู่ถ้าบาทมันโตกว่านี้ผมว่าไปได้ไกลอยู่เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าแรงแรงอยู่นะไอ้ steel แล้วก็กดใบธาตุอะ แต่แค่คุณต้องไปทำฟรีเพิ่มอะ
ผมมาถึงชั้นเต่าแล้วผมคิดว่าผมไม่น่าทันนะเพราะดูจากการที่ผมล้มลุกคลุกคลานมานานเกินตอนนี้มันก็เหลือหนึ่งนาทีเศษๆแล้วด้วยฮะแล้วเลือดเต่าแม่งเยอะมากจนสุดท้ายผมจดที่ชั้นเต่าครับผมกลับไปดูคิดว่าผมน่าจะได้อันดับหนึ่งเนี่ยแหละครับเพราะว่าตัวเต็งๆเนี่ยยังไม่มาซึ่งวันที่ผมลงเนี่ยมันก็เป็นประมาณวันศุกร์วันเสาร์แล้วผมคิดว่าถ้าเขาลืมเนี่ยผมก็เนียนๆได้แหวนไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมลงเอาแค่เก็บเหรียญเอาไว้ได้ของและทีนี้ครับผมอยากจะรีหมวกในโกะมากเลยตอนนี้เนี่ยผมอยากได้หมวก เอส พี สองช่องครับเอาไปใช้งานแต่ทุกคนก็รู้อยู่ว่าการที่เราจะได้ เอส พี สองช่องเนี่ยมันยากลำบากมากขนาดไหนแต่ผมไม่ได้รีบใช้อะไรขนาดนั้นผมก็เลยกะว่าออฟทีละทีสองทีแล้วก็พอ
ขอ เอส พี สองช่องไป เดี๋ยวเราจะลุ้นว่าว่า เอส พี เราลดไหมนะห้ามมีเดน เอส พี ลดได้แต่ เอส พี ห้ามลดไป เอาละนั่งดูครับ เอส พี ไม่ลดโอ้โห เอส พี ลดนี่นี่จริงจบเลยนี่คือจบเลย เอส พี ลด และเหมือนเหมือน เอส พี ลดด้วย ใช่ไหมพี่คิมโอ้โหลดทั้ง เอช พี ลดทั้ง เอส พี
ไม่ต้องเปิดคลิกขวาก็รู้แล้วครับว่าออฟแม่งโคตรกากเลยฮะมีทั้งเสียเลือดแล้วก็เสีย เอส พี ภารกิจประจำวันของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผมรอวอลออฟของล่าบอสแล้วก็ไปปล่อยบอทฟาร์มซึ่งผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังวิจัยอยู่ว่า Crusader ผมมันเป็นอะไรตายเวลาผมปล่อยบอทที่เรดิกตื่นมาทีไรมันอยู่โรงแรมทุกทีเลยครับผมก็เลยลองอัดคลิปแล้วก็ดูว่ามันเป็นอะไรตายซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่จอครับเราก็จะดูมันฮะมันก็ไม่ตายฮะแต่พอเราไปดับไปนอนในชีวิตจริงเนี่ยครับผมเราหลับตาปุ๊บเนี่ยตื่นมามันตายเลยฮะซึ่งเอาจริงๆผมก็พอจะรู้สาเหตุแล้วครับสาเหตุน่าจะมาจากม้าดำเนี่ยแหละผมก็เลยอัดวิดีโอเจอแล้วและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผมก็ไปดูเลยว่าจุดเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับสาเหตุผมโดนม้าดำ bandit ตายห่าเลยแม่งฟาดหางมาทีเดียวผมดับผมติดตามเฝ้าสังเกตการทุกระยะว่าบทผมเป็นยังไงบ้างครับผมก็เห็นว่ามันก็นั่งหลบมอนปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรครับตอนนี้นี่คือผมปั๊มหมดด้วยซึ่งปัญหานี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ผมครับ Crusader ตัวอื่นก็นอนเองฮะหรือแม้กระทั่งเป็นนักฆ่าในเงามืดอย่าง assassin ก็ยังดับทีนี้ผมก็คิดว่าไอ้ม้าดำเนี่ยน่าจะเป็นตัวปัญหาของ map นี้แล้วทฤษฎีแรกที่ผมทำนั่นก็คือว่าผมเนี่ยตั้งค่าบอทให้ผมเนี่ยตีแต่เรดิกครับไม่ตีม้าดำเลยผมอยากรู้ว่ามันจะตายไหมมันก็มีกรณีแบบนี้ฮะวิ่งมาเจอเรดิกซ้อนกับม้าดำแต่ด้วยความชำนาญของบอทผมเนี่ยมันก็วิ่งอย่างไวเลยครับพอรู้ตัวว่าไม่ไหวแน่นอนผมบอกเลยถ้าวิ่งไม่ทันเป็นแบบนี้แน่นอน เนี่ยหลับแบบสบายเลยครับผมไม่รู้ Crusader ใครดูเหมือนจะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับผมตื่นมาเนี่ยหน้าจอเป็นแบบนี้อีกแล้วครับผมอยู่เมืองผมก็งงว่าเอ้ากูแทงแต่เรดิกกูยังตายอีกเหรอวะเฮ้ยผมเลยไปย้อนดูวิดีโอก่อนหน้านี้ครับนี่แหละครับก่อนที่ผมจะตายฮะผมพอจะรู้สาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นนี่ขนาดผมแทงเตเลดิกนะครับม้าดำไม่ยังมาเตะผมอีกอะปกติมีจระเข้ฟาดหางอันนี้ม้าดำฟาดหางฮะ นี่ครับจะไปล่าม้าดำแม่งโดนม้าดำล่าผมเลยไปตั้ง setting ใหม่ครับและคิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะโอเคขึ้นแล้วครับเพราะผมปรับแบบว่าไม่ต้องนั่งเลยมึงปั๊มจนกว่ามึงจะตายอ่ะแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นปักปลาครับเอาปลามาเลยว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวซึ่งผมตั้งค่าไว้ว่าถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบห้า เนี่ยให้มันวิ่งทันทีเลยซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะทำงานได้ดีครับผมยังไม่ตายมาสักพักหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมมี land ซึ่งถ้าสังเกตดีๆช่วงที่ผมตายเนี่ยจะเป็นช่วงที่ land หมดครับ land ก็คือไอ้ buff ข้างๆนี่แหละแต่ว่ารอบนี้พิเศษกว่ารอบอื่นครับ land ผมยังไม่หมดเลยฮะทุกคนเห็นด้านขวามือไหมกำลังโหลดจะหมดเลยครับเรดิตแม่งลุมผมแตก เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นมาแล้วผมเห็นบอทผมอยู่ที่เมืองครับผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นปลาก็ยังไม่หมดทำไมมึงกลับมาโรงแรมหรือว่าโดนม้าดำฟาดหางอีกผมก็เลยไปย้อนดู replay โอเคเลยเด็กตบผมตายแต่ผมงงว่าทำไมบอทมันไม่วิ่งผมยังหลับได้ไม่เต็มตื่นเลยครับเห็นบอทแม่งนอนโรงแรมโอเคผมมาปล่อยบอทใหม่ครับหวังว่ามันจะไม่โดนอะไรตายอีก จัดไป one hit ครับกับจุด save ต่อผมก็ว่าเฮ้ยบอทผมซวยหรือว่าผมตั้งค่าอะไรผิดปะวะผมก็เลยไปตั้งค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปบอทต่อแล้วมันก็กลับมา loop เดิมนะครับหนังฉายเรื่องเดิมเลยครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยต่างจากรอบที่แล้วนะครับตรงที่ว่าผมดู replay ผมก็ยังตกใจว่ามึงตายได้ยังไงวะทุกคนลองดูนะครับว่ามันตายได้ยังไงเดี๋ยวมาดำตัวหน้านะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละตัวนี้เลย เป็นไงล่ะครับงงอะสิสงสัยไก่มันเป็นลมแดดครับนี่ผมไม่อัดวิดีโอผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีการตายแบบนี้ด้วยโอเคหลายคนจะงงว่าเฮ้ยตายได้ไงวะวิ่งไปแล้วทุกคนดูชัดๆช้าๆนะฮะจุดแรกที่ผมเจอม้าดำเนี่ยผมวิ่งหลบทันแต่แม่งเสือกไปวิ่งตกข้างบนมันจึงทำให้ damage ที่ผมโดนจากม้าดำเนี่ยส่งต่อฮะนี่คือจุดที่ผมโดนม้าดำตีครับและบอทผมแม่งวิ่งมาข้างบนครับซึ่งมันไม่ได้ต่างจากจุดเดิมเลยแล้วผมก็ตายโอ้โห บอทผมฉลาดมาก very good เนี่ยจะเป็นสาเหตุก็ได้นะครับผมอัศวินไร้การ์ดมันเป็นเพราะว่าบอทผมเนี่ยตายแม่งไม่พักเลยผมไปติดตั้งเครื่องยนต์มาใหม่ก่อนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า